ต้อง close up เข้ามาใกล้ๆเลยนะ ที่สำคัญมากต้องใช้ไม้ คนให้ทั่วเลยนะ ให้มันไม่ติดก้น นี่ เออ สวยครับ นี่ไง แบนสวย น่ากิน ทำอย่างเงี้ยให้มันร้อน มันได้เข้าเนื้อ
กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาแปลกนิดนึง คือว่าวันนี้เราจะเลือกใช้กะทิอร่อยดี เป็นหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาทำซอสคาราเมล เคยกินกล้วยปิ้งไหม เราจะทำกล้วยปิ้ง แล้วก็มีซอสคาราเมล แต่ซอสคาราเมลเนี่ยทำด้วยกะทินะครับ คาราเมลเนี่ยทำด้วยน้ำตาล น้ำตาลทราย แต่เราจะทำเป็นไทยก็เลยจะใช้น้ำตาลปี๊บนะ เริ่มด้วยการทำซอสคาราเมลก่อนเลยนะ ผมขอหม้อเนี่ยมามาใส่ในนี้นะ แล้วผมเลือกใช้กะทิตราอร่อยดี หัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความจริงแล้ว packaging มาเป็น packaging ใหม่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามีหน้าของเชฟชุมพลนะครับ ที่ได้มิชลินสอง star นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มาการันตี คุณภาพใน เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราขอทำน้ำกะทินิดเดียวสำหรับจุ่มกล้วย หัวกะทิเทเข้าไปในนี้นิดนึง แล้วผมก็ขอใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง แล้วก็เกลือนิดนึง ค่อยๆคน นี่เราใช้หม้อหัวมะลายเสริมฐานนะครับ เนี่ยแค่นี้ละละลายแล้วนะ ชิมนิดนึง ปลาแรมปลาแรม พอแล้ว ส่วนกล้วย เอากล้วยมานะครับ ผมขอทับมันนิดนึง ให้มันแบนนิดนึง ได้ทอดง่ายๆไง โอเคไหม กล้วยน้ำว้านะครับ จะเอาไปปิ้งก็ได้ไม่ปิ้งก็ได้ แล้วก็ซอส ผมก็เทราดมันเลย ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเวลาเราทอดมัน เราก็ทอดได้สบายๆ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือซอสคาราเมลเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือใช้น้ำตาลทราย ละลายเลยไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไรเลยนะ ไม่ได้ทำน้ำตาลเชื่อม ใส่ไว้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็ จุดไฟ ต้อง close up เข้ามาใกล้ๆเลยนะ แล้วสิ่งที่ต้องใช้ที่สำคัญมากก็คือต้องใช้ไม้ ถ้าไม่ใช้ไม้ไม่ไม่ได้ เพราะว่าเวลามันละลายเนี่ยมันอยู่ที่ สองร้อย กว่าองศา เหล็กเอาไปใช้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเหล็กจะดูดความอมความร้อนขึ้นมาถึงด้ามเลยนะครับ จะเห็นขอบขอบนี่เลย เริ่มเริ่มละลายแล้ว ถ้ามันจะเป็นสีน้ำตาล เริ่มเป็นสีน้ำตาลต้องคนหน่อยหนึ่ง แล้วก็หรี่ไฟลงไปได้ได้ แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไป แล้วก็เอาให้น้ำตาลปี๊บละลาย ความจริงแล้วเนี่ยจะทำซอสคาราเมลซอสคาราเมลเนี่ยที่เป็นกลิ่นอะไรก็ได้ ก็ใช้น้ำตาลนั้นนะนี่น้ำตาลนี่น้ำตาลปี๊บใช่ไหมก็นี่แหละก็กลายเป็นไทย โดยมากแล้วฝรั่งอ่ะเขาใช้ครีมนะอ่าได้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมก็เร่งไฟได้ละ ตอนนี้สิ เราก็เอากะทิอร่อยดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวกะทินะครับ เทเข้าไปในนี้ คนให้ทั่วเลยนะ ให้มันไม่ติดก้น แล้วพอมันเดือดก็เคี่ยว ตอนนี้ต้องใส่เกลือนิดนึง เนี่ยเห็นไหม ยิ่งฟองใหญ่เท่าไหร่ก็หมายความว่าเหนียวเท่านั้นนะ ใส่เนยเข้าไปนี้ เห็นไหม ผมก็ใส่เนยเข้าไปเลย เนยทำให้มันมันคุณผู้ชม แล้วมีกลิ่นที่หอมหวนชวนกิน อืม อร่อย แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเหนียว ฟองเนี่ยเห็นไหมฟองมันยังเล็กอยู่ ก็หมายความว่ามันยังไม่เหนียว พอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามเป็นอย่างเงี้ย แล้วทิ้งไว้ข้างนอกก็ได้ ทิ้งไว้ในตู้เย็นก็ต้องเอามาแช่น้ำร้อน ทำให้มันละลาย แล้วก็เทได้บีบได้นะครับ อันต่อไปก็คือ เทฟลอนของหัวมะลาย ผมขอใส่เนยนิดเดียวนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันพืชเนี้ยใส่เข้าไปนิดนึง พอมันเริ่มร้อนมากๆแล้วเนี่ย เอากล้วยลงมาทอด ต้องให้สีสวยๆเลย เหมือนกับแบบว่ามีหนังอะ เข้าใจใช่ไหม <laughs> เออใช่หนังหนัง เป็นเป็น เป็นหนัง นี่นี่ยังไม่ได้นะครับ ต้อง ทิ้งไว้ก่อน ใจเย็นๆนะครับ อ้าวกลับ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 คุณหมึก โอ้ย ไม่เลย ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับนะครับท่านผู้ชมเวลาเวลาทอดถ้าทอดไม่ดีเนี่ยมันจะไหม้แล้วนะ นี่สวยครับ แล้วก็นี่เออสวยครับหรี่ไฟนะครับอย่าให้ไฟแรงนักหลังจากนั้นเอากระดาษไขมาอันนี้เหลืองแล้วเห็นไหมเนี่ยดูดิ น่ากินกระดาษไข แล้วผมก็ขอ ทับ นี่ไงแบนสวยน่ากินตอนนี้เหรอท่านผู้ชม มีสองวิธีเอาใส่จานเลยแล้วก็ซอสราดผมไม่อยากทำอย่างนั้นนะมันไม่มันผมก็จะเอากล้วยใส่เข้าไปในนี้เปิดไฟนิดนึง แล้วก็เอาซอสคาราเมลราด มันได้เข้าเนื้อทำอย่างเงี้ยให้มันร้อน ไอเนี่ยทอดไว้ก่อนได้ล่วงหน้าเลยแล้วก็ ทอดกับซอสคาราเมลทีหลังนะครับ นี่คือซอสคาราเมลหัวกะทิเค็มๆอ่ะ แค่นี้แล้วก็ถั่ว กล้วยปิ้งแต่ว่าไม่ใช่กล้วยปิ้งนะครับแล้วก็เราเลือกใช้กะทิอร่อยดีหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับในการที่เราทำซอสคาราเมลเพราะว่ามันน่ะอร่อยมากแล้วก็ได้ความมันความนวลโดยธรรมชาตินะอย่าลืมนะท่านผู้ชมต้องขอบคุณกะทิอร่อยดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะเกี่ยวกับเรื่องรายการของผมมันมีหลายช่องทางนะครับมันมี chefmcdang Channel นะครับมันก็มีที่อยู่ทาง YouTube มันมี Instagram ที่เป็น chefmcdang มันมี Facebook Page chefmcdang แม็กแดงเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสามช่องทางที่จะติดตาม follow ภาษาไทยเขาเรียกว่าติดตามใช่ไหมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมสนับสนุนผมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ทำไปแล้วก็เหี่ยวไง <laughs> โอเคนะเพราะตอนนี้เขาแก่แล้วนะโอเค ลองชิมดูนะครับอร่อย จะเห็นขอบตรงนี้ปุบปับปุบปับปุบปับเครื่องแกงสุกเมื่อไหร่มะกรูดเนี่ยต้องคลึงมะกรูดนะครับ หมึกอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ไม้พายอยู่ตรงนี้ไม่มองไม่เห็นคนแก่มันก็อย่างนี้นะวะอืมนะ